ทุกคน วันนี้ฉันมีเรื่องดีใจจะมาเล่าให้ฟัง คือวันนี้ฉันไปทำธุรกรรมทางการเงินมาที่ธนาคาร เพราะฉันได้รับเงินจากแอปส้มค่าขนม แอปส้มจ้างให้ฉันรีวิวสินค้าส่องคลิปให้ฉันสี่พัน แต่ฉันได้มาสามพันแปดแปดสิบ เพราะว่าเขาหักภาษีนะที่จ่ายไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้าทุกคน นี่เป็นเงินก้อนแรกของฉันที่ทำโซเชียล ฉันขอขอบคุณ ฉันขอขอบคุณ คุณติ๊กต็อกที่ฉันที่ทำให้ฉันมีวันนี้ วันที่ฉันได้ทำงานทางโซเชียล สอง ฉันขอขอบคุณผู้ติดตามของฉันทุกคนที่ช่วยสนับสนุนฉันที่ได้ผู้ติดตามเยอะๆ ฉันขอขอบคุณมากๆ และฉันขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่บน ติ๊กต็อก แห่งนี้ที่ช่วยกดใจ กดคอมเมนต์ และกดแชร์ให้ฉันด้วยนะจ๊ะ ฉันขอขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ที่ทำให้ฉันมีวันนี้ได้เงินก้อนแรกจากโซเชียลจ้ะทุกคน และ และฉันขอขอบคุณแอปส้มที่มาจ้างฉันทำงาน และฉันก็ได้เงินจากแอปส้มเป็นค่าขนมจ้าทุกคน ที่ขาดไม่ได้เลย ฉันต้องขอขอบคุณแอดมินของแอปส้ม ที่ช่วยสอนฉันทุกอย่างเลยทุกคน ฉันไม่มีความรู้ทางด้านโซเชียล หรือว่าทางด้านแปะลิงก์หรืออะไรแบบนี้เลยนะทุกคน ฉันไปถามใครว่าทำอย่างไร เขาก็ไม่รู้ ฉันไปที่ห้าง ไปที่ร้านขายโทรศัพท์ เขาก็ไม่รู้ ฉันไม่รู้จะทำอย่างไร ฉันเลยถามแอดมิน แอดมินก็สอนฉัน ส่งทุกอย่างมาให้ฉันดู ให้ฉันทำตาม ฉันก็ทำตาม นานมากที่ฉันจะได้ ฉันนี่หัวผุไปหมดเลยนะทุกคน มันมืดไปหมดเลย คนทำไม่เป็นนะนะ เหมือนไปถึงกำแพงหนึ่งใช่ไหม แล้วมันมืด ไม่รู้จะไปทางไหนดี ไม่รู้จะกดทางไหนดี เพราะกลัวกดผิด เพราะว่าโทรศัพท์ของฉัน มันก็ค่อนงี่เง่าอยู่ บางทีก็มีบางตัว บางทีมันก็ไม่มีใช่ไหมล่ะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ฉันแปะลิงก์เป็น ฉันแปลงลิงก์ แปลงลิงก์เป็น ฉันกดไปดูไอ้นั่นไปดูไอ้นี่เป็นแล้วจ้ะทุกคน ตอนนี้ฉันนะแปลงลิงก์เป็นแล้วนะทุกคน ทั้งๆที่ฉันไม่เคย คัดลอกลิงก์ ไม่เคยแปลงลิงก์ ไม่เคยเอาลิงก์ไปแปะตรงไหน เพราะฉันทำไม่เป็น แต่ตอนนี้ฉันทำเป็นแล้วนะทุกคน เฮ้ย เขาสอนฉันจนฉันเป็น ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ แอดมิน แอดส้ม ขอบคุณจ้า และที่สำคัญฉันต้องขอขอบพระคุณ คุณ TikTok มากๆเลยนะจ๊ะ ที่มอบช่องน้ำผึ้งเดือนห้าใส่บันเทิงให้ฉันเป็นของตัวเอง ฉันจึงได้มีวันนี้ วันที่แอปส้มมาจ้างฉัน ไปรีวิวสินค้า ยังไงฉันก็ขอขอบคุณมากๆนะจ๊ะ คุณ TikTok และก็ขอบคุณผู้ติดตามของฉันทุกคน ที่ช่วยสนับสนุนกดใจกดคอมเมนต์และกดแชร์ให้ฉัน และขอขอบคุณเพื่อนๆบน TikTok ทุกคนนะจ๊ะ ที่ช่วยฉันกดใจ กดคอมเมนต์และกดแชร์ให้ฉันเช่นกัน ฉันขอขอบคุณมากๆ ขอขอบคุณ แอดส้มมากๆ ที่มองเห็นฉันและมาจ้างฉัน และขอขอบคุณคุณแอดมิน ที่ช่วยฉันจนฉันเป็นทุกอย่างเลย คัดลอกลิงก์แปะลิงก์ ตอนเนี้ยแปะได้เบิร์ดเลยจ้าทุกคน คัดลอกลิงก์เป็นด้วยนะขอบอก ขอขอบคุณจ้า ฉันแค่มาขอขอบคุณคุณ TikTok และเพื่อนๆทุกคนบน เพื่อนๆผู้ติดตามของฉันและเพื่อนๆทุกคนที่อยู่บน TikTok แห่งนี้ และก็ขอขอบคุณแอปส้ม ขอขอบคุณแอดมินจ้า แค่นี้นะจ้า บ๊ายบายจ้า นี่คือข่าวดีของฉัน ขอบคุณมากๆจ้าทุกคน บ๊ายบาย